กินอาหารสีส้มในหนึ่งวัน คือคิดเมนูได้เยอะมากแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพาวจะกินได้กี่อย่าง อย่างแรกขนมจีนน้ำยาป่า ส้มไหมส้มไหมก็ส้มอยู่นะ
อืม อืม กินไก่เหนียวมาก
เมนูแรกเคลียร์เมนูที่สองเค้กส้มจ้า
อืม
เปรี้ยว เค้กส้มเคลียร์ต่อไปโยโย่รสส้ม ตามด้วยสุกัสรสส้มเหมือนกัน
ตอนเด็กพอชอบกินสุกัสรสนี้มากเลยอะ
เมนูต่อมาก็ชาไทยปั่นใส่ไข่มุกแล้วก็เพิ่มวิปครีมกับขนมปังแยมส้ม ทั้งสองอย่างเมื่อกี้พาวสั่งจากร้านประจำนั่นก็คือชากาปังรังสิตผ่านไลน์แมนนะทุกคน มีความหอมชาไทยมากแล้วก็ไข่มุกนุ่มนุ่มนมปัง อืม อร่อยแน่นมากไม่ไหว พักเบรกมาแล้ว ลุยต่อ มื้อต่อมาก็จะเป็นข้าวกับพะแนงหมูจ้า ข้าวกับพะแนงเคลียร์ปิดท้ายวันนี้ด้วยน้ำส้วม น้ำส้มเคลียร์ไปแล้วจ้าคลิปหน้าอยากให้พาวกินสีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะ